พร้อมเปิดตัว Toyota C-HR Generation ใหม่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้วครับ ล่าสุดได้มีการทดสอบวิ่งเจ้าตัว All New Toyota C-HR ใหม่ เป็นการทดสอบครั้งแรกด้วยนะ เราจะเห็นว่าคันนี้เป็นแนวการออกแบบคล้ายกับตัวที่เป็นตัวต้นแบบเลยนะครับ บอกได้เลยว่าลงตัวมากๆ การทดสอบวิ่งดังกล่าวเกิดขึ้นที่สนามเมืองเนือบวกประเทศเยอรมัน ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ และจะมีการเปิดตัวจริงในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา แปด โมง ใกล้จะถึงแล้วนะครับ และออกจำหน่ายที่ยุโรปก่อนสิ้นปีนี้ Toyota ตัดสินใจไม่นำรถรุ่นนี้ออกจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วย รุ่นนี้จะไม่เลือกที่เป็นระบบไฮบริดแบบเดิม และเป็นแบบปลั๊กอินไฮบริดเพิ่มขึ้นมาด้วย ขนาดตัวถังยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ในรูปเป็นคอนเซ็ปต์ หรือว่าตัวที่เขาออกมาโชว์นั่นแหละครับ แต่เท่าที่ดูจากภาพทดสอบวิ่งแล้วนะ คันนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับ ต้องยอมรับว่าดีไซน์ใหม่เขา มันโดดเด่นและก็แตกต่างจากปัจจุบันและก็สวยมากด้วย แฝงไปด้วยความล้ำมากๆ ถ้ามาแบบนี้ขายดีแน่นอนครับ ไฟหน้าขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ใหม่เลยทีเดียว กระจังหน้าแบบปิด ด้านล่างที่เป็นตะแกรงมีลายหกเหลี่ยมขนาดใหญ่หลายอัน ดูใหญ่มากๆเลยนะครับ ล้ออลอยลายพิเศษแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อย่างจ๊าบ ไหนๆก็ใหม่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ที่จับประตูก็เป็นแบบซ่อนไปเลย โคตรเท่ ตัวรถก็ยังคงสไตล์ป้อมๆเล็กน้อย ความโดดเด่นที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยก็คือด้านท้ายของเขาครับ ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี จากด้านบนลาดลงมาด้านล่าง รวมถึงไฟยาวติดกันที่ด้านท้ายด้วย สวยมากๆเลยครับ แต่เหมือน เอ็ม จี สี่ เล็กน้อย ต้องยอมรับว่าดีไซน์นี้โคตรล้ำ ล้ำหน้าแล้วก็สวยมากๆครับ รอชมกันได้เลยครับ เปิดตัวต่างประเทศก่อน แล้วเราก็มารอดูนะครับว่าบ้านเราจะนำเข้ามาในช่วงไหน ถ้ามาบ้านเราช่วงไหนยังไง ผมจะรีบมาอัปเดตบอกเพื่อนๆก่อนใครเลยครับ